โอไฮโยก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ และวันนี้เราก็อยู่กับเกม RoV กันอีกแล้วนะครับ หลังจากที่ผมเนี่ยไม่ได้เล่นเกมนี้มาอย่างนานนะครับ และตอนนี้ราชาอเลนก็กลับมาอีกครั้งแล้วนะครับ นี่ตอนนี้ก็คือเราจะมารับชมกันนะครับ ที่ผมเล่นไปเมื่อวานนี้สดๆนะครับ ก็คือบอกเลยว่าเล่นได้อย่างมันเลยนะครับ ก็คือเพิ่งกลับมาเล่นนะครับเนี่ยทุกคนเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับแล้วก็สำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ นี่อันดับแรกเราก็จะวิ่งมาอย่างชิวๆแล้วก็จะมาทำการฟาร์มก่อนเลยก็แล้วกันเนาะทุกคนแล้วก็คือตีรอไปเลยสิครับ ตีอย่างชิวๆไปเลยและหลังจากนี้เนี่ยอันดับแรกก็จะไปดูศัตรูกันก่อนเลยก็แล้วกันเนาะทุกคนว่าศัตรูกำลังจะทำอะไรกันอยู่นะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยศัตรูก็คือกำลังจะฟาร์มแล้วก็ไล่ตีเพื่อนในทีมผมด้วย ส่วนผมนี่คือฟาร์มชิวๆก่อนนะครับ คือจริงๆเนี่ยเท่าที่ผมรู้นะครับว่าอเลนเนี่ยเป็น fighter ต้นเกมนะครับแต่ว่าแรกๆเนี่ยคือเนื่องจากทีมศัตรูเป็นตัวที่แบบเล่นระยะห่างอะไรประมาณนี้ไงทุกคนผมก็เลยไม่ค่อยอยากจะเข้าใกล้เท่าไหร่นะครับตอนนี้ก็คือไหนๆก็อยู่กันแล้วเราจะเข้าเลยก็แล้วกันเนาะทุกคนแล้วก็ตีไปเลยสิครับ ตีเข้าไปฟันเข้าไปแล้วคือศัตรูเนี่ยกำลังจะเจ็บหนักนะครับแล้วก็จะหนีหรอไม่ทันหรอกไอ้หนูน้อย ทีนี้ก็ตัวที่2ต่อเลยสิครับนี่หลังจากที่ราชาเลนกลับมาอีกครั้งแล้วก็เรียบร้อยครับผมเขาหนีเข้าป้อมอย่างเรียบร้อยนะครับทีนี้ก็รีบถอยกันก่อนเลยก็แล้วกันเนาะทุกคนแล้ววันนี้เนี่ยเรามากับเพื่อนดิวซิกี้ของผมนะครับนี่อันดับแรกตอนนี้นะครับเราก็จะรีบทำการฟาร์มต่อเลยก็แล้วกันเนาะชิวๆนะครับแล้วก็เกมนี้นี่คือผมบอกเลยว่าเล่นอย่างมันมากเลยครับผมหลังจากที่ไม่เล่นเกม RoV มันนานนะครับนี่ตอนนี้ก็เอา dragon กันก่อนเลยก็แล้วกันเนาะทุกคนอย่างชิวๆแล้วก็เฮ้ยมันมาอีกแล้วก็ล็อกไปเลยสิครับแล้วก็ทรุ่มเรียบร้อยอีกตัวครับผมเอลีก็ตายไปอย่างสวยงามแล้วก็เลือดผมมันเหลือน้อยแล้วไม่นะแล้วก็ถอยไม่ทันครับผม และหลังจากนี้ผมก็ไม่นะเอเลนเฮ้ยไม่สิอเลนนะครับเอเลนนี่มันอยู่ในเรื่องไททันของเราแล้วทุกคน และทีนี้อเลนก็ขิดไปอย่างเรียบร้อยนะครับ และทีนี้ก็คือกลับไปสู่ป้อมแล้วก็กลับมาอีกครั้งนะครับ แล้วบอกเลยว่ารอบนี้แหละอเลนของเรานะจะเอาจริงแล้วทุกคน ตอนนี้ก็คือรอเกิดกันแป๊บหนึ่งนะครับ และตอนนี้เรามาแล้วนี่ทุกคนจังหวะนี้ก็มาปุ๊บเราจะรีบเข้าสงครามเลยดีไหมทุกคนนี่จังหวะนี้ก็ล็อกไปเลยสิครับแล้วก็เรียบร้อยแน่นอนในเนี่ยมันไม่น่าจะรอดละมั้งทุกคนนี่ก็ตีไปเลยสิครับแล้วก็เรียบร้อยไม่นะยุ้ยใจเย็นๆยุ้ยแล้วก็รอดอีกแล้วครับผมนี่ เมื่อกี้นี่คือยุ้ยตีมาอย่างแรงเลยนะครับแล้วก็เฮ้ยอย่าเพิ่งสิใจเย็นแล้วก็ไหนๆมาแล้วทุกคนเราจะเอาไอ้นี่ก่อนเลยดีไหมแต่ว่ากลับไปเอาเลือดกันดีกว่าครับผมนี่เราจะค่อยๆกลับไปก่อนเลยก็แล้วกันเนาะทุกคนส่วนศัตรูเนี่ยก็คือกำลังจะแบบตายกันอยู่นะครับนี่สเต็ปเพื่อนของผมก็คือจัดมาอย่างดีนะครับนี่จังหวะนี้ก็คือเราจะไปทำการเอาเลือดแล้วก็มาอีกครั้งนะครับ ซึ่งเกมนี้ที่ผมเล่นไปเนี่ยผมเอาเลือดค่อนข้างจะหลายรอบแต่ว่าเล่นอย่างเฟี้ยวเลยนะครับแล้วก็เราอย่าลืมดูคลิปนี้กันให้จบนะครับและถ้าเกิดว่าเราเนี่ยอยากเล่นกับผมเราก็สามารถคอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับนี่แล้วก็ทุกคนครับผมไม่โดนปั่นเม้นมานานแล้วครับทุกคนเราสามารถจัดปั่นเม้นให้กันได้นะครับเราก็คือไหนๆมาเราก็รีบปั่นเม้นให้เลยสิครับเนาะทุกคนนะตอนนี้ก็คือรีบยิงต่อแล้วก็เฮ้ยไม่สิทุกคนอันนี้คือไม่ได้ยิงนะครับวันนี้คือฟันกันนะครับ นี่ทุกคนทีนี้ก็คือ ฟันต่อไปเลยสิครับแล้วก็เฮ้ยจังหวะนี้คือข้างบนนี่คือกำลังจะนัวมากเลยครับผมส่วนผมนี่คือกลับไปเอาเลือดชิวๆเหมือนเดิมครับผมคือบางทีผมเนี่ยจะแบบอยู่ดีๆก็หายไปจากสงครามและหลังจากนั้นจะกลับมาอีกทีก็วงแตกหมดนะครับคืออเลนของเราก็เป็นอย่างเงี้ยแหละครับผมนี่ทีนี้ก็มาอีกทีนะครับแล้วก็คือจะบอกว่าอันนี้เนี่ยจะเป็นสไตล์การเล่นสุด VIP ของผมนะครับก็คือเล่นแบบเล่นเพลินๆเล่นเกรียนๆลอยป้อมบ้างอะไรประมาณเนี้ยทุกคนดูดิระหว่างสงครามบางทีผมก็อาจจะหายไปตีคลิปบ้างเอาฟาร์มบ้างอะไรทุกคนเนาะอันนี้ก็ธรรมดาของคนเรานะครับมาทีนี้ก็ได้เวลากลับไปสู่สงครามอีกครั้งแล้วก็เฮ้ยไม่เอาดีกว่าทุกคนมันจบไปแล้วว่าสงครามแล้วก็เมื่อกี้ตายไปตัวเดียวแล้วมันจะกลับมาอีกครั้งหรองั้นก็ต้องเข้าป้อมแล้วก็เรียบร้อยเป็น1ป้อมด้วยอเลนของเราจังหวะนี้ก็ตีตัวที่2ตายไปอย่างสวยงามแล้วก็ super creep ก็คืออเลนเราปล่อยมาแล้วนะครับทีนี้ก็ต่อไปเลยสิครับแล้วก็เรียบร้อยครับผมพี่อเลนของเรานี่คือเกือบจะ ace อย่างสวยงามแล้วครับแล้วก็เก็บไปอีกหนึ่งครับผมจังหวะนี้เลือดผมก็ค่อนข้างจะน้อยนะครับแต่ว่า ace ไปแล้วครับผมนี่อย่างเท่สไตล์อเลนของเรานะครับวันนี้ก็ค่อนข้างจะเฟี้ยวไปเลยทีเดียวนะครับนี่แล้วก็คือทีนี้ก็จะกลับไปเอาเลือดอย่างชิวๆนะครับวันนี้จะเป็นการเดินเกมของผมนะครับนี่เพราะว่าเลือดเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากเลยครับผมส่วนดูศัตรูดิครับนี่ศัตรูนี่คือกำลังจะแบบเฝ้าป้อมใหญ่ของตัวเองอย่างดีเลยครับเราก็ต้องแบบเราจะไปกวนประสาทมันเลยดีไหมเนี่ยทุกคนเราจะรีบแบบฆ่ามันทั้ง3แล้วหลอยป้อมมันเลยดีไหมเพราะว่าผมนี่คือราชาหลอยป้อมอยู่แล้วอะครับนี่อันนี้ก็จะเป็นสไตล์ของผมนะครับแบบชอบหลอยป้อมธรรมดานะครับนี่ทีนี้ก็เตรียมตัวครับผมแล้วก็เตรียมถวายดวงใจยัดมันไปเลยสิครับนี่จังหวะนี้ก็ตุ้มเรียบร้อยไป1แล้วก็ตีไปเลยสิครับแล้วก็เรียบร้อยไปอีก2นะครับจังหวะนี้ตัวที่3ก็ต้องเสร็จผมอย่างแน่นอนแล้วก็สวยงามครับผม double kill แล้วก็ triple kill นะครับทีนี้ก็ป้อมของเขาเนี่ยก็คือจะเสร็จผมแล้วนะครับนี่เนื่องจากอเลนของเราเป็นราชาตีป้อมสไตล์ผมนะครับทีนี้ก็สวยงามครับผมหลังจากที่ไม่เล่นเกม RoV มานานพอผมกลับมาอีกครั้งก็จะเป็นอย่างนี้แหละครับแล้วก็ชนะอย่างสวยงามนะครับผมก็เป็นยังไงบ้างครับทุกคนกับคลิปนี้นะครับถ้าเกิดว่าชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปด้วยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าอยากให้ผมเนี่ยทำการเล่นเกมอะไรเนี่ยเราก็สามารถฝากคอมเมนต์กันมาได้นะครับแล้วก็ทางด้านของตรงนี้ก็นี่เลยครับผมเราเนี่ยก็คือเป็น MVP อย่างสวยงามแล้วนะครับกับตานี้นะครับก็คือบอกเลยว่าหลังจากที่ไม่ได้มานานนี่คือสนุกมากแล้วผมแล้วก็ถ้าเกิดว่าผมเนี่ยพูดอะไรไวไปอะไรยังไงเราก็ขออภัยกันด้วยนะครับแล้วก็เราสามารถเม้นต์มาแสดงความคิดเห็นกันได้นะครับ ส่วนสำหรับคลิปนี้ก็คือคงต้องไปนะครับแล้วก็ไว้เอาเป็นว่าคลิปต่อๆไปเนี่ยผมจะลองแบบหัดเล่นตัวอื่นบ้างนะครับแบบอย่างเช่นฟลอเรนติโนสุดเฟี้ยวของเราชายชาตรีคนนั้นนะครับผมก็คิดว่าแบบอยากจะลองเล่นอยู่อันนี้เราก็คอมเมนต์กันมาบอกด้วยนะครับว่าอยากให้ผมเนี่ยลองเล่นตัวไหนบ้างครับซึ่งปกติเนี่ยผมจะแบบชอบเล่นพวกอเลนไงแต่ว่าไม่เคยได้แบบเล่นตัวอื่นอันนี้ก็คอมเมนต์กันมาด้วยนะครับส่วนสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วครับเอาละไปละบ๊ายบาย